คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่ง ธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับเลขที่ผมได้มา สำหรับเมื่อวานแนวทางก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับไปเด่นศูนย์กับห้านะครับเมื่อวานเขาเข้าสามหน่วยส่ง เอฟ ซี พี่น้อง เดือน พฤศจิกายนได้อย่างสวยงามนะครับขอแสดงความดีกับ เอฟ ซี วิรักที่มีความโชคดี สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมมาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดห้ากับหกนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับห้าก็จะมีศูนย์ ห้านะครับห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่นะครับหกก็จะมีศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สอง หก ห้านะครับ สามตัวเด่นสี่ ห้า หกนะครับสี่ สาม หก สอง แปด หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ สามตัวนะครับสายเบิ้ลนะครับอ่าให้สี่คู่นะครับสายเบิ้ลก็จะมีห้า หก เก้า สี่ สี่นะครับสำหรับสายเบิ้ล สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้มินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยท่านครับผมสวัสดีครับ